สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอโทษนะคะ ที่อ้อยห่างหายไปหลายเดือนนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปเลยนะคะ พอดีก็ยุ่งๆเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีงานทำด้วยนะคะ งานประจำทำด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาอัปเดตเท่าไหร่ต้องขอโทษเพื่อนๆที่คอยติดตามด้วยนะคะ แต่หลังจากนี้จะพยายามอัปเดตให้บ่อยขึ้นนะคะ วันนี้อ้อยจะพามาทำการถนอมอาหารเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นการถนอมเห็ดนะคะ หลายคนคงแบบว่าซื้อเห็ดมาเยอะบางทีเจอราคาถูก on sale อย่างเงี้ยนะคะ จะทำยังไงดีจากการเก็บยังไงให้อยู่ได้นานนะคะและอีกอย่างช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ออกข้างนอกบ่อยก็ไม่ค่อยดีนะคะ บางทีกลับไปพาเชื้อโรคไวรัสกลับเข้าบ้านได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าเราไปซื้อของมาเยอะๆอย่างนี้แล้วเราก็เอามาทำการถนอมเอาไว้เก็บใช้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ มาเริ่มดูกันค่ะทำไงให้ก่อนอื่นเราจะขอทำการใช้ทำให้เห็ด ไม่ดำนะคะ จะเป็นเห็ดฟางก็ดีนะคะ เป็นเห็ดอันนี้ก็ดีนะคะ อันนี้เอาอยู่เมืองนอกนะคะ เห็ดฟางหาไม่ได้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะชอบกินตัวนี้นะคะ มันกรุบกรุบกรอบกรอบดีเหมือนกันนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมน้ำไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะนะคะน้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็เอามะนาวมาหนึ่งลูกนะคะ หั่นมะนาวนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำมะนาวบีบใส่น้ำเย็นนะคะ หลังจากหั่นมะนาวแล้วก็ทำการบีบมะนาวเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับใช้มะนาวเยอะมะนาวน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับเห็ดที่เรามีด้วยนะคะ ว่ามีเห็ดเยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้อ้อยได้เห็ดมาเยอะพอสมควรนะคะ ก็เลยใช้มะนาวหนึ่งลูกเลยค่ะ บางคนถ้ามีเห็ดน้อยๆใช้แค่ครึ่งลูกก็พอนะคะ ขอย้ำนะคะ ใช้น้ำเย็นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ จากนั้นเสร็จ ก็เอาไว้ข้างๆก่อนนะคะ แล้วมาทำการหั่น เห็ดกันค่ะ บางคนเนี่ยชอบเอาตรงโคนออกนะคะ แต่ถ้าเกิดแล้วแต่คนชอบนะสำหรับอ้อยชอบเอาโคนไว้นะคะ แต่ว่าหั่นตรงนี้นะคะ ออกไปนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาเห็ดไปล้างก่อนนะคะ บางคนไม่ต้องล้างเห็ดนะ เก็บแบบมันไม่ต้องล้างนะคะ แต่สำหรับอ้อยชอบนี่ก็คือใช้ล้างก่อนเวลาเอามาทำอาหารแล้ว มันสะดวกดีค่ะนะคะ ก็หั่นชิ้นโดยประมาณนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเห็ดไปทำเมนูอะไรนะคะ บางคนก็อาหารแบบเป็นสี่ชิ้นนะคะ นะคะ เอาไปทำแกงทำผัดทำต้มอะไรก็ว่ากันไปนะคะ บางคนก็จะหั่นแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้อ้อยชอบหั่นแบบนี้นะ บางคนก็ชอบหั่นกึ๊บนะคะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะเอาเห็ดลงไปแช่ในน้ำนะคะ เอาเขาหั่นไปสักพักนึงก่อนเนาะ วางไว้ ส่วนหนึ่ง นะคะ ก่อนอื่นก็คือเอาไปล้างพวก โคลนดินอะไรที่ติดมากับเห็ดนะคะ อ๋อมีความรู้สึกว่าถ้าล้างแล้วเอามาทำการถนอมเนี่ยเวลาเอามาปรุงอาหารเนี่ยมันง่ายดีค่ะ ไม่ต้องไปนั่งล้างต่ออีกนะคะ ไม่ต้องมานั่งล้างเพิ่มเวลาหลังจากที่เราการทำถนอมไปแล้วนะคะ มันสะดวกสำหรับการที่จะนำมาปรุงอาหารดีค่ะนะคะ ประหยัดเวลาด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวขอหั่นไปสักพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ก็ชอบหั่นชิ้นหนาๆนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปทำอาหารแล้วเนี่ย เวลาเราเคี้ยวมันจะกรุบกรับกรุบกรับดีนะคะ มันได้รสชาติของเห็ดดีค่ะ บางคนชอบแบบหั่นบางๆเนาะ ว่าสุกง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ อ้อยชอบหั่นหนาๆแบบนี้ค่ะ มันโอเคสำหรับอ้อยเนาะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะคะ อึ๊บ วันนี้ได้เห็ดมาดอกใหญ่ใหญ่ สะใจจริงๆค่ะนะคะ หลังจากที่หั่นเอามาแช่น้ำในน้ำมะนาวหมดแล้วนะคะ ทีนี้อ้อยก็ต้องเอาแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ ล้างเขาออกนะคะ นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะใส่ในตะกร้าที่มีรูนะคะ นะคะ เดี๋ยวอ้อยขอใช้สองมือนะคะ นี่คือทำให้ดูว่าเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ทำตามถูกนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอใช้สองมือนะคะแป๊บหลังจากเอามาใส่ตะกร้าแล้วนะคะอ้อยก็จะเปิดน้ำให้น้ำเย็นนะคะอย่าใช้น้ำร้อนนะคะ ให้เขาไหลผ่านกรอบนึงนะคะเพราะว่าน้ำที่ได้นี่ค่ะหลังจากล้างแล้วน้ำจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ช่วงที่เราหั่นแล้วก็เอาเห็ดแช่น้ำมะนาวไว้เนี่ยเราก็น้ำรอได้เลยนะคะพอน้ำเดือดผุบๆๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่หม้อกันค่ะแล้วก็ มีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงที่เราต้มน้ำเนี่ยเราใส่เกลือด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เกลือให้ดูค่ะ เอาใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะอู้ควัน <laughs> โทษทีค่ะ ขอวางฝาหม้อก่อน ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะเพื่อให้เขาละลายนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกลือละลายนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเห็ดที่เราเอาออกจากน้ำเย็นแล้วนะคะน้ำมะนาวแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาใส่หม้อต้มเลยนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอเอาจับใส่ให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อจ้าคลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ นี่พอจับใส่หม้อแล้วนะคะก็ต้มไปต่ออีกประมาณสัก1นาทีนะคะขึ้นอยู่กับเห็ดมีมากมีน้อยนะคะ ถ้าเห็ดเยอะก็ต้มนานขึ้นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเห็ดน้อยก็ประมาณสัก30วินาทีก็พอค่ะ นะคะ ช่วงที่เราต้มรอจังหวะให้เขาครบเวลาที่เราต้องการนะคะอ้อยก็จะเป็นการเตรียม น้ำแข็งกันค่ะน้ำแข็งนะคะเดี๋ยวพอเราต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามันน็อกน้ำกันนะคะ เดี๋ยวนะ เพื่อใช้น้ำเย็นจัดนะคะช่วงที่เรารอให้เห็ดเราสุกนะคะ น้ำต้องเย็นจัดๆนะคะจะได้ดีต่อ กับการถนอมอาหารของเรานะคะ อันนี้คือเคล็ดไม่ลับของอ้อยเนาะ ทำมาหลายรอบแล้วว่าจะมาแบ่งปันเพื่อนๆแต่ก็ ไม่มีเวลาเลยวันนี้มีเวลานิดนึงนะคะพอดีมีวันหยุดหลายวันก็เลยจัดการเอามาทำให้เพื่อนๆชมนะคะ นะคะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอีก1นาทีเรามาดูกันต่อจ้า นี่คือหน้าตาเห็ดที่ต้มมาได้แล้ว1นาทีนะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะไม่ดำนะคะขึ้นอยู่กับว่าเห็ดที่เราได้มาด้วยนะถ้าเห็ดที่ได้มามันสดสวยขาวนะคะ ก็เวลาเอามาทำการถนอมเนี่ยก็จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าได้เห็ดที่เก่านะคะมันช้ำมาเอามาทำยังไงมันก็ขาวน้อยกว่านี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเขาว่าเอ๊ะได้เห็ดมาทำไมมันไม่ขาวอย่างนี้นะคะก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเห็ดที่คุณภาพของเห็ดที่คุณได้มาด้วยนะคะ อันนี้อ้อยได้เห็ดมารู้สึกว่าค่อนข้างได้มาดีด้วยค่ะ วันนี้ได้มาสวยมากเลย นะคะ เดี๋ยวไปทำน็อกน้ำเย็นด้วยกันค่ะ เอาให้น้ำร้อนออกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปลงในน้ำเย็น ความร้อนมันทำให้ความเย็นหายหมดนะคะ นะคะ น็อกลงไปเลยค่ะ สวยงาม ชอบจังเลยค่ะ ชอบแผ่นเหล็กชิ้นใหญ่ๆนะคะ เอาทำเห็ดสเต็กก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็รอให้เห็ดเย็นลงนิดนึงนะคะ ให้คลายร้อนออกไปหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาชมกันต่อค่ะ ตอนนี้เห็ดก็คลายความร้อนแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สามารถจับได้นะคะ ไม่ร้อนแล้วนะคะ ก็จะตักขึ้นใส่ ตะแกรงนะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำได้ง่ายนะคะ ยังคงเห็นความขาวสวยของเขาอยู่เนาะ ไม่ดำไม่ช้ำนะคะ สวยงาม จะไปปรุงอาหารเมนูไหนก็เลิศค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถึงการบรรจุเพื่อทำการเก็บถนอมนะคะ ของอ้อยใช้ถุงซิปล็อกนะคะ ใครที่มีถุงแกงแบบบ้านเรานะคะ ใช้หนังยางรัดก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่กล่องอาหารเพื่อบรรจุ เข้า ก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะไอตัวซิปล็อกเนี่ยเพราะว่าเขาสามารถปิดได้สนิทดีค่ะนี่ค่ะนะคะ มันจะไม่เปิดออกนะคะอ้อยชอบแบบนี้นะคะ แล้วอ้อยก็จะทำการนะคะ หยิบขึ้นมาบีบน้ำออกสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปในถุงที่เราจะทำการถนอมนะคะ ของอ้อยจะแบ่งทำเป็นถุงหนึ่งใช้ต่อหนึ่งครั้งนะคะ อยู่ปริมาณที่ว่าเราจะใช้ทำอาหารแต่ละครั้งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใครใช้ต้องการใช้เยอะกว่านี้ก็ใส่ถุงที่ใหญ่กว่านี้ หรือใส่กล่องที่ใหญ่กว่านี้นะคะ นะคะ ของอ้อยใช้ก็ประมาณนี้ต่อหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเวลาหยิบออกมาใช้เนี่ยมันจะสะดวกดีค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะแล้วเขาก็จะไม่หลุดออกมานะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะจะไม่หลุดออกมานะคะปิดสนิทมิดชิดดีค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอทำการบรรจุไปก่อนนะคะ บีบน้ำออกสักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ถ้าใครเอาไปทำการเก็บในช่องธรรมดานะคะช่องที่ใส่ เนื้อสัตว์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ช่องแช่แข็งนะอย่างแบบนี้ทำการถนอมแบบนี้สามารถเก็บได้ 2-1 เดือนเลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้เก็บได้นานกว่านั้นนะคะ เอาเข้าช่องฟิตเลยค่ะทำแบบของอ้อยเลยค่ะเอาเข้าช่องฟิตไว้นะคะเก็บได้นานข้ามปีเลยค่ะจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะยิ่งไปเจอที่เห็ดแบบเจอถูกๆมาสดๆสวยๆนะโอ้ยิ่งดีค่ะยิ่งแจ่มนะคะเราก็ทำการเก็บแบบนี้ใครที่เป็นร้านอาหารนะคะต้องการใช้เห็ดเยอะๆแล้วก็ได้มาถูกๆเนี่ยค่ะเหมามาแบบนี้ยิ่งดีมากเลยค่ะ นะคะแล้วเราก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกบ่อยด้วยนะคะ เราสามารถทำเองได้นะคะ บางที่เจอแบบล็อกดาวน์นะคะไม่ออกข้างนอกบ้านบ่อยนักหรือว่าเขาจัดเป็นเวลานะคะ อย่างเงี้ยสะดวกดีค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะคะ ขอแพ็คไปสักพักหนึ่งเนาะ กลับมาแล้วนะคะทำการแพ็คแล้วนะคะเดี๋ยวขอ ทำนะคะ ปิดให้สนิทก่อนนะคะ บอกว่าวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือว่า ใครที่กำลังจะเตรียมอาหารไปเนี่ยเหมือนงานปาร์ตี้เราต้องไปทำแบบสดๆที่งานนะคะแล้วก็ต้องการ เตรียมอุปกรณ์ส่วนผสมของอาหารนะคะประหยัดเวลาในการทำนะคะวิธีนี้ก็เป็นการอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะทำการแพ็คแล้วก็ไปปรุงในที่งานได้เลยนะคะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีงานสังสรรค์อะไรกับเงี้ยค่ะก็ช่วยได้ประหยัดเวลาได้อีกเยอะเลยค่ะแค่ไปปรุงพวกตัว เครื่องแกงนิดหน่อยแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่แล้วก็สามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะประหยัดเวลาของเราได้อีกนะคะ อ้อใช้วิธีนี้เวลาไปมีงานก่อนที่จะมีโควิดนะคะใช้วิธีนี้นะคะ เวลามีงานสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอยากทานอาหารไทยนะคะอ้อยก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ไปทำการผัดนู่นแกงต้มยงต้มยำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ใช้วิธีนี้ง่ายแล้วก็สะดวกดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะอ้อยจะแบ่งสัก2ถุง3ถุงนะคะ เอาไว้ในช่องธรรมดานะคะ เพื่อจะทำอาหารมื้อเย็นแล้วก็มื้อต่อๆไปนะคะ ได้อีกประมาณ2 ถึง 1 เดือนนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยอ้อยจะเก็บเข้าช่องฟิตนะคะ ช่องแช่แข็งนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยเราจะทำอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วเราจะนึกจากทำอีกทีเมื่อไหร่ก็ค่อยหยิบออกมาทีละถุง2ถุงก็ว่ากันไปนะคะ นี่ค่ะ หวังว่าเดี๋ยวอ้อยจะหลังจากนี้เดี๋ยวจะเอารูปที่หลังจากเข้าช่องฟิตไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ เพื่อนไหนถูกอกถูกใจทำแล้วดียังไงก็ช่วยมาบอกต่อกันนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะอ้อยจะมา เวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยจะได้เตือนเพื่อนๆได้นะคะ ว่ามีคลิปใหม่ๆออกมาแล้ว แล้วช่วงนี้ก็จะทำการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย